เอนไซม์ทุกวันกับดีเจใจดีนะคะดื่มเช้าดื่มเย็นจะทำให้คุณสุขภาพแข็งแรงป้องกันจากอาการเกิดโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะคะทำให้คุณอายุยืน นั่นเองนะคะดื่มเอนไซม์จากพืชผักผลไม้สดๆนะคะแต่ถ้าท่านไม่สะดวกในการที่จะหาพืชผักผลไม้สดๆมารับประทานเพื่อต้องการที่จะได้เอนไซม์นั้นนะคะก็เรียกหาไบโอออกซิวันนะคะจากบริษัทไบโอออกซี่จำกัดค่ะเป็นน้ำเอนไซม์สำเร็จรูปนะคะดื่มเป็นประจำท่านก็จะมีสุขภาพที่แข็งแรงค่ะช่วงต่อไปนี้ดีเจมีเรื่องเล่าเรื่องของคนคนนี้นะคะเรื่องของมนุษย์นะคะว่าในอนาคตนี้ร่างกายของมนุษย์จะเป็นอย่างไรนะคะมีนักเขียนนิยายวิทยาศาสตร์ทำนายว่าในศตวรรษต่อไปนี้มนุษย์จะฉลาดขึ้นอีกสมองจะพัฒนาใหญ่ขึ้นแต่ร่างกายจะเล็กลงนะคะบางคนเชื่อว่าฟันกรามท้ายจะหายไปด้วยนะคะรวมทั้งไส้ติ่งด้วยก็จะหายไปนะคะนักอนาคตวิทยานะคะมักจะทำนายว่าเส้นผมและก็ขนตามร่างกายอาจจะหายไปด้วยบางคนเชื่อว่าวิทยาศาสตร์จะสามารถพัฒนาระบบของร่างกายมนุษย์ได้ในบางเรื่องอย่างเช่นทำให้มนุษย์มีชีวิตอยู่ได้โดยกินอาหารน้อยมากหรือว่านอนหลับเพียงคืนละ 2-3 ชั่วโมงเท่านั้นแต่มีนักวิทยาศาสตร์ไม่กี่คนที่เชื่อเรื่องนี้นะคะถ้าลองย้อนไปเปรียบเทียบอดีตกับปัจจุบันจะพบว่าไม่น่าเป็นไปได้ที่ร่างกายของมนุษย์จะเปลี่ยนไปมากมายในอนาคตจากมัมมี่ของอียิปต์หรือเปรูหรือที่อื่นๆนะคะเราได้พบว่ามนุษย์ในอดีตก็เคยเผชิ